การสอบเทียบเครื่องมือวัด หรือที่เราเรียกกันว่า calibration นั่นเอง แล้ว calibration คืออะไร คิดง่ายๆ เหมือนเราเอาไม้บรรทัดที่บ้านไปเทียบกับไม้บรรทัดมาตรฐาน เพื่อดูว่าของเรามันตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงหรือมีค่าคลาดเคลื่อน ก็จะมีการปรับแก้ให้มันกลับมาเที่ยงตรงแม่นยำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ประโยชน์ของการทำ calibration ก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่เราวัดได้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ แรงดัน หรือขนาดต่างๆ มันจริงและเชื่อถือได้ ไม่ใช่แบบว่ากะกะเอา หรือใกล้เคียง เพราะถ้าเครื่องมือวัดเพี้ยน สินค้าที่ผลิตออกมาก็อาจจะเพี้ยน ไม่ได้คุณภาพตามมาตรฐานด้วยครับ ในงานจริงเนี่ยปัญหาที่เจอคืออะไรนะเหรอ ลองนึกภาพโรงงานผลิตยา หรือโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินสิครับ ถ้าเครื่องมือวัดอุณหภูมิในกระบวนการผลิตยาเพี้ยนไปแค่ 1-2 องศา ยาที่ได้อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่ต้องการ คนไข้ก็อันตรายนะ หรือถ้าเครื่องมือวัดขนาดชิ้นส่วนเครื่องบินผิดไปนิดเดียว ชิ้นส่วนนั้นอาจจะประกอบกันไม่ได้ หรือแย่กว่านั้นคือทำงานผิดพลาดกลางอากาศ นี่คือปัญหาที่ความคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างความเสียหายมหาศาล ทั้งเรื่องความปลอดภัย ชื่อเสียงของบริษัท และค่าใช้จ่ายมหาศาลตามมาเลยแหละครับ ดังนั้นการสอบเทียบเครื่องมือวัดไม่ใช่แค่ควรทำครับ แต่เป็นสิ่งที่โรงงานต้องทำเพื่อความปลอดภัย มาตรฐาน และความน่าเชื่อถือของทุกอย่างที่ผลิตออกมา มันคือการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง และรับประกันคุณภาพสินค้าในระยะยาวเลยนะ แล้วโรงงานที่คุณรู้จัก หรือคุณทำงานอยู่ มีการสอบเทียบเครื่องมือวัดบ่อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับ